พามาดูต้นมันหวานครับ นี่ ปลูกไว้ในกระถาง ประมาณเข้าอาทิตย์ที่ 3 แล้วครับเนี่ย ยาวเฟื้อยเลย ปลูกทิ้งไว้ในกระถางครับ นี่ นี่หัว เป็นหัวมันนะครับ นี่หัว นี่ครับ นี่หัวมัน นะครับ เอามาปักไว้กับกระถาง สามหัวครับ สามหัว ตอนนี้หัวแรกนี่ยาวเฟื้อยละต้น รออีกประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ เราก็จะตัดนะครับ แล้วก็เอาไปปักลงดินนะครับ เพราะว่าเขาก็เริ่มออกรากมาแล้วครับ ตรงนี้นี่ เห็นรากสีขาวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็จะตัดเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็เอาไปปักลงดินนะครับ แล้วก็จะมีมันหวานนะครับ กินกัน ยอดนี่ นี่ครับ กำลังออกมาเพียบเลยนี่นะครับ แล้วก็พอเราไปปักลงดินนี่ก็น่าจะประมาณ 40-45 วันนะครับ ถึงจะได้นะครับ มีหัวที่ให้เราได้กินนะครับ ก็ง่ายๆครับ สำหรับใครที่อยากมีมันหวานไว้ทานนะครับ ก็ซื้อมาจากตลาดนะครับ ก็เอาหัวที่มันเราคิดว่ามันสมบูรณ์สุดนะครับ ก็มาปักลงดิน หรือไม่ก็แช่น้ำครับ มันก็จะงอกออกมา เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาไปลงดินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาแชร์นะครับ มาดูนะครับว่าเนี่ยครับ วิธีนะครับ ทำหากินง่ายๆ ทำกินง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ของเรา ในสวนเรานี่แหละครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ